ครับผมดาบตำรวจสาโรจน์นาพิมพ์ ตำแหน่งผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามสภ.ห้วยโป่ง ปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชน กองร้อยที่2จังหวัดระยอง ขอพูดคร่าวๆเกี่ยวกับการปฏิบัติขอพื้นที่ที่สะพานผ่านฟ้า อนุสาวรีย์ชัยที่กทม.วันนั้นผมได้ รับปฏิบัติให้ อยู่แนวหน้าโล่แนวหน้าสุด เป็นชุดโล่เหล็กเพื่อเป็นเกราะกำบัง ดาบเพ็ญชัยระวัดอยู่แถว2ต่อจากผมมา เพราะนั้นการปฏิบัติหน้าที่ ออกมาในลักษณะ เราเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ แต่ เราไม่มีความพร้อมเท่าไหร่ในการปฏิบัติหน้าที่ เพราะเข้าไปแล้ว เราอยากให้มีชุดคุ้มกัน cover ที่แข็งแกร่งกว่านี้เมื่อเราเข้าไปแล้วไปเจอเผชิญเหตุการณ์ข้างใน เข้าไปเราเสียเปรียบเขามากเขามี คล้ายๆเขาให้เราเข้าไป ล่อเราเข้าไป ไปข้างหน้า มันเขามีอีกชุดนึงอยู่ข้างใน ก็เหมือนกับเราไปเป็นเหยื่อเขา เหตุการณ์วันนั้น มันมีแต่ความสูญเสีย มันมีแต่เจ็บปวด ทั้งญาติๆทุกคนและเพื่อนๆทุกคนสูญเสียใจตำรวจเราไม่มีถอยอยู่แล้วครับ เราสู้อยู่แล้ว เพื่อหน้าที่คำสั่งผู้บัญชา แต่ขอนิดนึง ขอให้ผู้บัญชาในการปฏิบัติที่ให้ที่ความพร้อมเราไม่มีอะไรทุกอย่างมีแต่โล่กระบอง ทางโน้นชุดแรกผมจำได้นะครับ น้องที่โดนยิงที่ศีรษะ ผมยังเข้าไป cover ให้ ลูกกระสุนยังกระทบโล่อยู่เลย เป็นคนแรก จากนั้นก็จะเป็นชุดที่ โดน M79 อยู่เยื้องไปประมาณสัก20 เมตร แล้วก็ประมาณ 2-3 ลูกแล้วติดตามไปด้วย ลูกระเบิด ที่ พัทยาที่ เตะระเบิดลูกนั้น ผมบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ เราไปด้วยใจไปตามคำสั่งแต่ไม่มีอะไรมีเกราะป้องกันเราเลย เราไปอยู่ข้างในเนี่ย เรามีแต่เสียเปรียบ เราไม่รู้เขา
แสดงว่าวันนั้นเนี่ยการบริหารการของผู้ชายนี้อาจจะต่ำไปใช่ไหมครับ
ดูแล้วประเมินจะประเมินต่ำมากเกินไปครับ ดูแล้วเขาพร้อมรอรับเราอยู่แล้ว ลักษณะ เราใช้การเจรจาต่อรองจนสังเกตว่าดูแล้วเขาพร้อมตอนแรกเขาไม่พร้อม เขาใช้การเจรจาต่อรองมากเกินไป
ครับในฐานะที่ทำงานควบคุมฝูงชนเนี่ย มีอะไรอยากฝากให้ผู้บัญชาได้ทราบ
ขอให้ผู้บัญชา ดูความ ป้องกัน ที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้อง ขอมั่งสิ่งที่จะเซฟตำรวจด้วยกัน เราไม่มีอะไรเลยมีแต่มือโล่กระบอง ขอนิดนึงขอให้มีอะไรที่ไว้ป้องกันตัวเองมั่ง เหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันแก้ตัวไม่ได้มีแต่ความสูญเสีย เราตำรวจเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรเรามีจิตวิญญาณชาวบ้านคือผู้บริสุทธิ์ถ้ามีแต่การป้องกันตัวไว้ป้องกันตัวเท่านั้น ตำรวจเรามีจิตวิญญาณ ในการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วครับ
แสดงว่ากองทัพฝูงชนเราตอนนี้ กำลังใจยังดีอยู่แล้วก็พร้อมที่ทำงานใช่ไหมครับ
ยังดีครับตอนนี้พร้อม
ครับผม
รอขอผู้บัญชา ให้ความจริงใจ ผู้ปฏิบัติพร้อมปฏิบัติเต็มที่ครับ
ครับ แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่าง เพื่อนร่วมงานกับพันตำรวจตรีเพียรชัย ภารวัตรที่ล่วงลับไปแล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ผมกับดาบพันตำรวจตรีเพียรชัย อยู่กันลักษณะพี่เพื่อนน้องอยู่ด้วยกัน วันนั้นอยู่ภารกิจอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมกันตี 3ผมนอนอยู่ด้วยกันกันทุกคืน อยู่ข้างๆกันคุยกันปรึกษากันตลอด เขาเป็นคนดีมากกับเพื่อนฝูง มนุษยสัมพันธ์ดี การปฏิบัติหน้าที่ผลงานมีปรากฏ ผมอยากให้ผู้บัญชาเห็นใจคนปฏิบัติงานมั่ง ผู้ปฏิบัติงาน ขอให้ safety คนปฏิบัติงานด้วย ถ้าเสียแล้ว มันเสียทั้ง ความสูญเสียมันประเมินค่าไม่ได้ ทั้งครอบครัวและองค์กรด้วยครับ
ครับโอเค ขอบคุณมากครับ